คึกคัก เติมเต็มความรักให้หัวใจ
หลังจากที่เรานะครับข้ามไปบ้านพี่แล้วตอนนี้กลับมาเมืองน้องครับจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับก็คือวัดสวนดอกครับซึ่งอยู่ในประเทศไทยครับ พิเศษครับทีนี้องค์พระองค์นี้นะครับก็เห็นจากรูปแล้วแตกต่างจากทางฝั่งที่เราไปที่ดินแดนสุวรรณโคมคำ
ครับ
องค์นี้มีการบูรณะเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
มีการบูรณะใหม่ครับ จากเดิมทีนั้นองค์เดิมก็จะเป็นรูปร่างเหมือนที่สเก็ตภาพตรงนี้นะครับ
อ๋อที่จะเห็นสเก็ตภาพเอาไว้
ครับแต่ต่อมาหลังจากที่ทางนี้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ใหม่นะมีความคิดเห็นกันว่าเราอยู่เมืองไทยอยากจะให้ใช้ศิลปะแบบไทยๆแบบของเชียงแสนครับก็เลยใช้มารูปแบบของพระสิงห์หนึ่งครับ
พระสิงห์หนึ่งนะฮะ
ครับ
รูปของสิงห์หนึ่งเป็นแบบไหนครับ
พระของสิงห์หนึ่งนี่จะมีลักษณะที่เด่นชัดก็คือที่ผ้าอังสะอยู่เหนือราวนมนิดหน่อยนะครับแล้วก็จิกโมรีก็จะเป็นบัวตูม
แบ่งแยกยังไงฮะ แม้ว่าน้ำนะครับจะเป็นส่วนที่คั่นกลางระหว่างสองประเทศแต่ว่าพุทธศาสนาก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เชื่อมโยงจิตใจของคนสองประเทศให้อยู่ร่วมกันได้ครับ
วันนี้ได้เที่ยวย่ำทั้งสองประเทศ ลืมดูเวลาค่ะ ได้เวลาอาหารเย็นพอดี ลองเข้าครัวไปดูกันซะหน่อย ว่าบ้านท่าขันทองจะต้อนรับนบด้วยอาหารอะไร
เอาละครับตอนนี้นะครับเราบุกเข้ามาถึงในห้องครัวจะมาฝากท้องกับพี่ๆเขาที่นี่นะครับที่บ้านท่าขันทองแห่งนี้แล้วก็อยู่กับพ่อครัวคนเก่งของเราแล้วนะครับพี่เขียวครับสวัสดีครับพี่เขียว ไปมาหลากหลายที่นะฮะเจอแต่แม่ครัววันนี้มีโอกาสเจอกับพ่อครัวแล้วล่ะครับฝากท้องกับพี่หวังว่าวันนี้คงไม่ทำให้ผมผิดหวังนะพี่
ครับ
วันนี้2เมนูมีอะไรบ้างครับพี่
มีคั่วแห้งไก่กับ ปลากระบอกครับ
คั่วแฮมไก่กับปลากระบอกคั่วแฮมไก่ก่อนดีกว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าคั่วไอ้คั่วนี่ผมเข้าใจแต่คำว่าแฮมเนี่ยแปลว่าอะไรครับ
พอ ให้น้ำขลุกขลิก
พอให้น้ำคลุกคลิกอ๋อก็คือเหมือนกับว่า
ครับ
พอผัดผัดไปแล้วก็ต้องมีน้ำเหลืออยู่หน่อยเขาเลยเรียกว่าแฮม
ครับ
อ๋อแล้วก็อีกอันนึงก็เป็นปลากระบอก
ครับ
เราเอาปลากระบอกมาทำเหรอพี่
เอาปลามาใส่กระบอกแล้วก็ไปเผา
อ๋อ ไม่ใช่เอาปลากระบอกมาทำนะครับเอาปลาเนี่ยไปใส่ในกระบอก
กระบอกไม้ไผ่ครับ
ไม้ไผ่ เริ่มจากเมนูแรกก่อนเลยดีกว่าครับ เสร็จแล้วล่ะครับเมนูแรกครับนี่มาถึงเมนูที่2นะครับต้องย้ายทำเลออกมาอยู่ข้างนอกนะครับเพราะว่า เมนูนี้จะต้องมาทำด้านนอก ลานกว้างๆแล้วก็ตอนนี้อากาศเย็นสบายมากๆเลยครับ พี่เขียวครับเมนูที่2ของเราตอนนี้นะปลากระบอกแต่ปลานี้นะครับไม่ใช่ปลากระบอกปลาอะไรครับ
ปรากฏครับ
ปรากฏว่าเป็นปลาไม่ใช่ <laughs> ปลาครับนี่ ปลาจริงๆปลากดครับ พี่เขียวครับกระบอกของเราเสร็จเรียบร้อยยังครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
โอ้ ปลากระบอกเขาพร้อมจะแหวกว่ายออกไปแล้วล่ะครับ มาแล้วนี่คือวิธีการเทนะครับโอ้โห ฝั่งนี้ และตอนนี้นะครับพ่อเฒ่าพ่อแก่ชาวบ้านนะครับรวมถึงพ่อหมอนะครับตอนนี้ก็มาเตรียมตัวกันอยู่แล้วนะครับจะเข้าสู่พิธีบายศรีสู่ขวัญนั่นเองครับสวัสดีครับทุกๆคนครับ อยากถามพ่อหมอนะครับว่าพิธีบายศรีสู่ขวัญนะครับมีความหมายนัยยะยังไงบ้างครับ
ก็คือมันเป็นจั่งซี้ล่ะลูกหลาคือว่า พวกท่านเนี่ยนะ ห่างเหินจากบ้านมาก็สิเป็นเวลา1วันก็ดี2วันก็ดี10วันก็ดีคือขวัญเฮานี่นะ ไปใส่ให้มันติดเนี่ยติดตัวถ้าหากว่าท่านออกมาในครั้งนี้นะให้ขวัญนี่นะบ่ใครอยู่นี่อยู่ตัวนะให้มันมาอยู่กับเหนือกับตัวให้เป็นสิริมงคลกับผู้คณะที่เดินทาง
ครับ
มาเที่ยว
ครับ
สัทุสเคกาเมจลูเปคิลิสิคลตะเตจันตลิเควิมาเนน ทีเประเทจะคเมตรุวนาคหะเนเคหะวัตถุมหิเขเตน เจ้าอย่าไหลละป่าป่วยเสียคันว่างไว้เจ้าอย่าหนีไปหน้าไก่พลาให้เหินหาง ให้เจ้ากำคืนมากินข้าวเขียวเท่าเนี่ยอ่อนแม่เจ้าหิวหอดให้หาเจ้าอยู่สู่ยาม
โอ้ โอ้ ลาฟ้าเอ๋ยลาฟ้าเอ๋ยฟ้าห้องปางทางสวนยางตำหาดใหญ่ชายเอ๋ย อันนี้เขาก็ว่ากันไปแล้ว แม่เจ้าได้ยิน ในหลวงผู้เป็นละพ่อเพิ่นห่วงญาติพี่น้องประชาเสือละเผ่าไทย
สำหรับคืนนี้คงไม่ต้องบอกค่ะ
ละเพราะว่าเหนือและใต้ในเขตถิ่นแหลมทอง
ว่านบจะมีความสุขขนาดไหนเพราะกับข้าวแสนอร่อยแถมด้วยความอบอุ่นที่ได้รับจากชาวบ้าน
หากมีความปองดองย้อนประชาชาวเสือ
เป็นใครมาแล้วก็ต้องสุขใจแน่นอนค่ะ
เหลือไว้ในขาไทยบ่ต้องห่วง ย่านลูกหลาน
ไม่ไปแล้วไม่ต่อนี่